สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพี่น้ำเพชรนะคะ วันนี้เห็นของเยอะแยะเลย วันนี้พี่น้ำเพชรจะพาทุกคนไปทำของหวานกันนะคะ วันนี้เราจะทำชีสเค้กกันนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะครีมชีสนะคะ แล้วก็มีโยเกิร์ตนะคะรส original นะ แล้วก็นมข้นหวานอ่าโอริโอนะคะ แล้วก็ริชแบบที่มันเป็นแครกเกอร์เฉยๆนะคะรสชีสอันนี้เดี๋ยวเราจะทุบทุบสองอันนี้นะคะ ให้แหลกเลยแล้วก็จะเอาไว้ที่พื้นด้านล่าง แล้วเราก็จะเอาครีมชีสไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็มีถ้วยด้วย นี่ค่ะ พี่น้ำเพชรไปดูสูตรมาจากใน YouTube เห็นน่าทานก็เลยเราวันนี้เราก็จะมาลองทำดูนะคะ ว่าเสร็จเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ตอนนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่งเราก็จะเอาครีมชีสนะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาโยเกิร์ตแล้วก็นมข้นหวานใส่ลงไปนะคะ นมข้นหวานเราใส่ลงไปหนึ่ง สอง สองช้อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ส่วนครีมชีสนะคะ ก็ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะค่ะ ใส่ไปหมดทั้งแก้วเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะปั่นดูว้าว แล้วก็ปิดฝานะคะตอนปั่นเดี๋ยวเพื่อนๆต้องคอยดูนะคะ เพราะว่าครีมชีสมันจะมีความหนืดนะคะนี่นะคะ เนื้อครีมของเรานะคะ ที่เมื่อกี้เราปั่นนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอมันตีจนได้ที่นะคะ เราก็เอาขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะแกะโอริโอกันค่ะ นี่นะคะ ก็จะแกะโอริโอออกมานะคะ เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เป็นชิ้นๆนะ แต่ว่าพี่น้ำเพชรจะใช้เฉพาะที่เป็นสีดำนะคะ ตรงไส้สีขาวเราไม่เอานะคะ แล้วก็ใช้ช้อนเอาออกไปนะคะ ค่ะ เราก็เพิ่มลงไปนะคะ จนหมดเลยนะคะ เราก็แกะให้หมดเลย ไม่ต้องเก็บเอาไว้นะคะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเวลามันทุบแล้วเนี่ย ทำบดให้ละเอียดแล้วเนี่ย มันจะเหลือแค่นิดเดียวนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆจะใช้มือก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จพอดี ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูอันต่อไปค่ะ เป็น Rich นะคะ อันนี้เป็นรสชีสนะคะ ของ Rich เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องเลือกแบบที่ไม่มีไส้นะคะ อันนี้พี่น้ำเพชรเลือกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเวลาเราแกะห่อออกมาแล้วนะคะ ดึงไม่ออก นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือพร้อมสำหรับเอาไปบดได้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาไปบดให้ละเอียด จะตำในครกก็ได้ หรือว่าจะใส่ถุงแล้วก็เอา สากนะคะ ทุบก็ได้นะคะ ใช้สากทุบก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ว่าเรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรในบ้านเรานะคะ ก็คือทำให้ละเอียดนะคะ สรุปว่าทำให้ละเอียดเนี่ยค่ะ อ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้มันละเอียดค่ะ แล้วก็ไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะทุกคน อันนี้พี่น้ำเพชรเอาออกมาจากเครื่องปั่นเมื่อกี้แล้วนะคะ เพราะว่าเราปั่น ช่วยทุนแรงไปนะคะ ตอนนี้ก็จะออกมาเป็นเนื้อ แบบนุ่มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ต้องให้แบบว่าให้เป็นเนื้อละเอียดเลยนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน พี่น้ำเพชรก็เลยเอามาคนต่ออีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เป็นเนื้อแบบเนื้อเดียวกันแบบเหมือนครีมอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถึงจะใช้ได้นะ จะคนไปเรื่อย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะในระหว่างที่รอชีสเค้กนะคะ เซตตัวในตู้เย็นนะ เมื่อกี้ที่เราปั่นไว้ เราก็จะมาเอาเค้กเกอร์นะคะ ใส่ก่อนนะคะ แบบนี้นะ ใส่เอาไว้นะคะ นี้ในพิมพ์ของเรานะคะ ถ้าใครจะใช้เป็นถ้วยที่บ้านก็ได้นะคะ วันนี้พี่น้ำเพชรมีถ้วยเป็นฟอยล์นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอา ก็จะมีเป็นโอริโอนะคะ เป็นพื้นโอริโอกับ พื้น เอ่อริชนะคะ ค่ะ แล้วเราก็เอาใส่เรียงไว้นะคะ และเดี๋ยวพอชีสเค้กที่เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาชีสเค้กมาใส่ด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตกแต่งอาจจะใส่ข้างบนด้วย เอ่อ เป็นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ หรือว่าจะเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ กีวีแอปเปิลนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ที่เราไปทุบมานะคะเนี่ยค่ะ ถ้าใครที่ชอบละเอียดมากเราก็ทุบให้ละเอียด แต่ว่าพี่น้ำเพชรชอบให้มันเป็นชิ้นกรุบกรุบกรุบหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ทำวันว่างนะคะ กับครอบครัวได้นะคะ เราก็ใส่ลงไป ชอบมากชอบน้อยก็ได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใส่รอไว้ก่อนนะคะ หอมด้วยนะคะเนี่ย
ได้เลย
แล้วพอเดี๋ยวเราดูขั้นต่อไปกันนะคะ นี่ โอ้ย จะเยอะไปแล้วค่ะ
คนที่ชอบตอนที่เขากดให้มันแน่นๆ
อืมค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบชอบให้มันแน่นๆนะคะ ก็กดลงไปได้นะคะ แต่ว่าพี่ชอบแบบที่มันเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ชีสเค้กที่เราแช่เย็นไว้นะคะ ก็เซ็ตตัวแล้ว ทีนี้เราก็จะเอามาใส่ใน คัพเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แบบนี้เลยความจริงฐานนะต้องอัดให้แน่นก่อนนะคะ แต่ว่าพี่น้ำเพชรชอบสไตล์ว่ากรุบกรอบนะคะ อืม มันจะเป็นแบบนี้นะคะ น่าทานมากเลย อืม อืม ค่ะ แบบนี้นะคะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวเอาออกไปข้าง
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเราจะสับสนตรงพื้นด้านล่างใช่ไหมคะว่า เออ อันนี้เราใส่รสอะไรไว้อย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำด้านบนนะคะ ทำหน้าข้างบนให้เป็นลายเดียวกับข้างล่างได้นะคะ แต่ถ้าเราทำพื้นเป็นสีเดียวกันหมดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ แต่นี้วันนี้พี่น้ำเพชรทำสอง สองสีเนาะ เป็นพื้นของ Rich นะคะ แล้วก็เป็นของ โอริโอ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสับสนได้นะคะ ว่า เอ๊ะ ข้างล่างเป็นอะไรนะ เราทำอะไรไว้ เดี๋ยวเราก็จะทำด้านหน้าด้านบนนะคะ แต่งหน้าให้มันมีเป็นสัญลักษณ์นะคะ ให้รู้ว่า อันนี้เป็นโอริโอนะ อันนี้เป็น Rich นะ นะคะ นะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ ให้เต็มถ้วยเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อ่า เรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้านะคะ อันที่เป็น ริชนะคะ เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ
ไม่ต้องขยับขึ้นเลย
อืม เป็น ริช นะคะ อันนี้เป็นหน้า ริช ก็ใส่สามอัน นะคะ อ่า แล้วก็มีหน้าที่เป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลนะ อืม เปิลนะคะ แล้วก็มีโอริโอวางด้วยชิ้นหนึ่งค่ะ จิ้ง นี่นะคะ แล้วอีกอันนะคะ ก็จะเป็น Apple Rich นะคะ
กล้วยนี่มันแน่นมากเลยนะ
นี่ค่ะ ก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ เอาอันที่มันเล็กหน่อยนะคะ จะได้ balance แล้วก็มี rich ด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเป็น rich นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแต่งไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ไงคะ ก็จะแบบวุ้งวิงน่ารัก อืมค่ะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ
ตกมา
อ่า นี้เราก็จะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำออกมารับประทานได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว้าว น่ากินจังเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ขนมที่พี่น้ำเพชรทำนะคะ เป็นชีสเค้กนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่น้ำเพชรในช่อง Numepetch Channel วันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายทุกคน